เออพี่จะผลักน้องนะ
อ่ะค่อยๆขึ้นนะ
พี่ผลักกันนะ พี่จะผลักเบาๆ
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาค่อยๆลงลูกอุ้ย อ่ะตาพี่อุ้มลงมาเลย
เดินผลักเดินจะผลักพี่นะ
น้องเตยค่อยๆลูก
ผลักพี่พี่ผลักนะ พี่จะ ผลักไปกดอก แล้วผลักผลักนี่ จะผลักน้องนะกดอกกดอกกดอกลงไป ผลักพี่ ผลัก จะผลักน้อง
อ่าขึ้นไปลองก็นั่งลงลูก
กดอกกดอกกดอกลงไป
<laughs>
ผลักพี่ ผลัก กดอกกดอกกดอก
ไปเลยลงไปเลยว้าว ต่อไปตาพี่อุ้ม มาต่อคิวน้องเติร์มาต่อคิวพี่อุ้มแล้ว ขึ้นลงไปแล้ว <laughs> ทำไมเหมือนรอบนี้เหมือนลงแรงจังพี่อุ้ม
กดอก อก ผลัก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  กดอกด้วยกดอกไฟ
ต่อไปตาน้องเติร์ด
ไฟกดอกด้วย
อ่ะลงมาเร็ว
กดอกด้วย
ลงมาเร็วลงมาเร็ว หยิบอะไรครับหยิบอะไร
ไฟ ไฟ
อ่ารอรอรอก่อนระวังหงายหลังนะ หยิบไฟอะไรอ่ะ หยิบรถไฟเหรอ รถไฟอันไหนครับ ปูนปูนเหรอตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ในบ้านเปล่า
อยู่บ้าน
ใช่เดี๋ยวรอพี่อุ้มแป๊บนึง พี่อุ้มมายังนะ เอาเติร์ดไปสไลเดอร์รอก่อนเลย ไปไลเดอร์รอพี่อุ้มเลยนะ
เลย
มาแล้วพี่อุ้มมาแล้ว ว้าย รถอะไรมาเนี่ย
อ๋อ ไปได้ โอ้ไป
หุย ตกเหรอ
ไป ก็ด้วย
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ลูกฝั่งนู้น มันไม่มีที่เดินลูก
เออ
วาย
ตามไปตามไปอุ้ยมันไปแล้ว
หุยหุย ไป ไปแล้วรถไฟฟ้า รอน้องด้วยรอน้องด้วยมึงดิ น้องเติร์ดมาฝั่งนี้ครับอย่าดื้อวิ่งฝั่งนู้นเดี๋ยวโดนเหลี่ยม วาย รถคว่ำเลย
ตามไปตามไปตามไป ไอ้นี่ดู
<laughs> ล้มลุกคลุกคลานเลย <laughs> หยุดหยุดสั่งรถไฟหยุดเนี่ย
พี่ไปเอาพี่มาแหละ แล้วคันนี้ก็จะไป
พี่อุ้มมามาแล้ว พี่อุ้มลงมา
เอาดิ
เติร์นค่อยๆลงจับดีๆจับดีๆนะครับ
มีเจี๊ย
อืมอ่ะลงมาเลย อ่ะจะไปตาพี่อุ้ม
แล้วพี่เร็ว
อุ้ย ทำไมรุนแรงจังอะ อุ้ย <laughs> เกือบโดนกัน ไปแล้วเติร์นค่อยๆนะเติร์น
ไปเอง จะไปเปลี่ยนรถ
อ่าปล่อยรถไฟลงมาเลย เติร์ปล่อยรถไฟมาเลย ไปไหนมา
ไถมา เร็วพี่มีรถไถ
โอ้พี่รถไถคันใหญ่มาเลย
เร็วไปเอาอะไรพี่ รถเรากำลังจะไป รถด้วย
น้องเติร์ลงมาเลย
รถด้วย
ยังไง ยังไงหลังครับลงมาดีๆลูกมามาแล้ว อ่ะเราไปตามพี่อุ้มเติร์หลบพี่อุ้มนะพี่อุ้มลงมาพี่อุ้มยิ่งขายาวๆอยู่ ว้ายไปไหนแล้วรถไถ พี่อุ้มลงมาเกือบโดนน้องอีกโอ้โห น้องวิ่งตัดหน้าพี่อุ้มทำไม อ้าวเสร็จเลยแย่งเกิดอาการแย่งกันแล้ว พี่อุ้มก็แสดงให้น้องนี่จังไปแล้ว เสร็จเลยแย่งพี่อุ้มทำไมอ่ะ อ่ะปล่อยลงมาปล่อยลงมาปล่อยลงมาดีๆดูดูความกลัวพี่อุ้มเอาอ่ะ
เอารถไถครั้งด้วย
ไหนพี่อุ้ม มาบื้น อ่ะพี่อุ้มลงมาเลย
ไม่เอาเร็ว คุณได้
อ้าวน้องเตยไปไหนอ่ะ น้องเตยขึ้นไปเลยลูก
พี่มี
พี่อุ้มมีอะไรโอ้โหพี่อุ้มได้อะไรมาน่ะ โอ้ย อ่าลงมาเลยครับวุ้นอ่าเราไปตามพี่อุ้ม อุ้ย วู เดินไปไหน อ่าต่อคิวกันเลยต่อคิวกันเลยโอ้ยอุ้มลงไปโอ้ยโอ้ยเกือบล่วง
ไปเลย เลยต่อยอกเลย
ว้าย โอ้โหสไลด์มาถึงนี่เลยอ่ะพี่อุ้มตามลงมาเลย แมว ต่อไปน้องเติร์ด
มาลงมา
เติร์ดปล่อยลงมาเลยน้องเติร์ดยังไงหลังนะลูก อ้าวพี่อุ้มไปไหนอ่ะน้องเติร์ด อุ้มไม่รถตักมาด้วยเหรอ อ่ะมาเลยพี่อุ้มมาเลยอ่ะน้องเติร์ดไปน้องเติร์ดสไลด์ไปเลยวุ้นอ่ะต่อไปพี่อุ้มต่อไปพี่อุ้ม
อะไรเด็กว่าจะเราเอาเราเรา
<laughs> บืนไปแล้วพี่อุ้มไปเลยโอ้โหรถไถล้มเลยหงายท้องเลย
ไม่รับตักอ่ะ
เออรถตัก อ่าไปไปตามน้องเติร์ด
สีแดง
ไหนดูสิ ใหญ่เปล่า <laughs> ต่อไปตาพี่อุ้ม น้องเติร์ดมาฝั่งนี้ลูก ไถเอ้ยรถตักรถตักทำไมเป็นนอนอยู่ตรงนั้น พี่อุ้มเอาเต่ามาเฮ้ย
เพลงอะไร อะไร
น้องเติร์ดมาฝั่งไหนครับ
ไป
พี่เต่าลงมาแล้วต่อไปพี่อุ้มลงมา อุ้ยรถไถ เฮ้ย พี่อุ้ม น้องเติร์ดรถไถไปแล้วลูกน้องเติร์ดลงมาแล้ว ค่อยๆเดินลงไปนะไม่ต้องรีบนะ
ต่อไป ต่อไป เย้ เอาต่อไปเอารถไถ
ไปแล้ว ติดลมมะ
อ่ะน้อง
อ่ะสไลด์ลงมา
เอา ขอเสือ
ขอเต่าครับบอกสิ
ก็ก็
ขอขอเต่าครับ
ด้วยก็ด้วยหอมพี่ตาหอมหอมหอม ดู ดูหอมอ่ะ ไป
ยังไงหลังนะครับนั่น
นี่หนู